ค่ะ
คือยังไงนะคือคีบอะไรก็ได้
ใช่ค่ะคีบได้เต็มแก้วเลยค่ะ
เต็มแก้วนี้เนาะ
ใช่
จานละเท่าไหร่อะครับ
25 บาท
25 บาทใส่อะไรก็ได้
ใช่ค่ะฟองหนึ่ง 25 บาทถ้าเพิ่มไข่เป็น35
อ๋อ อ๋อ อันนี้คือมีข้าวด้วยไหม
มี
อ๋อมีข้าวด้วย
ค่ะ
นะครับ ใส่มันทั้งทุกอย่างเลยนะครับทุกคน ขอให้เต็มแก้วนี้ก็พอนะเราใส่อะไรก็ได้เนาะ นี่หอมใหญ่ครับนี่ อันนี้น่าจะเป็นไส้กรอกนะ อันนี้น่าจะเป็นพริกนะนี่ก็ไส้กรอก นะครับ อันนี้เห็ดเข็มทองนิดนึง นี่มีมะเขือเทศมีพริกสดครับอันนี้ เป็นใบโหระพา ใส่ไปสักหน่อยหนึ่งให้หอมๆครับทุกคน นี่อยู่ที่ว่าเรายัดได้เท่าไหนนะ
เดี๋ยวให้ข้าวไปหมดเลยนะคะเพราะว่าจะเก็บร้านแล้ว
อยู่ที่ ความ อ๋อเดี๋ยวจะให้ข้าวหมดเลยจะเก็บร้านแล้ว
ปกติมันมี18อย่างพี่อันนี้มัน
อ๋อ คือปกติมีเยอะกว่านี้
ใช่ครับ
โอ้โหวันหลังนี้ต้องมากินตอนที่มันมีเยอะๆแล้วครับนี่ทุกคนนี่นะ
<chuckles> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้คือเขาให้เราตักได้เต็มที่เต็มถ้วยนะทุกคนอย่าดราม่านะว่าผมแบบทำไมไปตักของเขาเยอะแยะแบบนี้ นี่นะ คือในหนึ่งถ้วยนี้แหละครับ25 บาท แต่ถ้าจะเพิ่มไข่ก็เพิ่มอีก10 บาทนะ แต่เขาบอกว่าเขาจะเพิ่ม เขาจะเอาข้าวให้ผมหมดเลยนั้นผมเพิ่มไข่อีกฟองหนึ่งเลยแล้วกัน
โอ้ได้ครับขอบคุณครับ
โอเคครับนี่ครับ นี่เขาก็ใส่ลงแบบนี้ นี่เสร็จแล้วเขาก็จะตอกไข่ลงไปครับ
อ๋อ
คือปกติคือ25นี่คือไข่1ฟองแต่ถ้าคือจะเพิ่มไข่ก็คืออีก10
ใช่ครับ
บาท1ฟองนะผมเพิ่มไข่ไปนะ ฝนแบบนี้ต้องไข่ข้าวไข่เจียวอะเนาะ นี่ โอเค มาเดี๋ยวไปดูเขาทอดกันครับ อันนี้คือปรุงรสใช่ไหมครับ
ใช่ครับปรุงรสครับแค่สองอย่าง
นะ ก็จะมีรสชาติหน่อยๆเนาะ
ใช่ครับ
อร่อยอร่อย นะครับ ความอร่อยอยู่ที่การตีเนี่ยครับ พ่อค้าบอกนี่เป็นสูตรลับของทางร้านคือการตีครับ
<chuckles>
ความไวนี่คือถูกคำนวณโดยวิทยาศาสตร์มาเรียบร้อยแล้วครับว่าต้องวนรอบขนาดไหน <laughs> พ่อค้าบอกกวนตีนละ นี่ อันนี้คือเขากำลังจะเก็บร้านพอดีนะครับผมออกมาก็ได้มา กำลังจะมาหาดูครับว่ามีอะไรน่าทานอะไรน่าสนใจบ้างที่ตลาดศรีตรังครับก็มา เดินผ่านเอ้าข้าวไข่เจียวก็น่าสนใจ นี่ครับปกติเขาจะมีเครื่องเยอะกว่านี้นะเขาบอกนะเครื่องจะเต็มกว่านี้ครับมีให้เลือกเยอะกว่านี้ นะ นี่ กลิ่นมาเลยหอม ปึ๊บดูความฟูครับทุกคน สีหยกเหลืองทอง นะ ครับ ใครดูคลิปนี้ตอนดึกก็ คอมเมนต์ได้ครับว่าทำไงดีนะ ว่าจะเข้าครัวกันดีไหมนะว่าจะไปตอกไข่แล้วสักกี่ฟอง
หมดแล้วครับพี่
นี่มีลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าผมปิดบิลให้เขาแล้วครับ เป็น กล่องสุดท้าย ปกติเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดประมาณ5 โมงครับพี่จันทร์ถึงศุกร์ครับ
5 โมงเย็น
ปิดประมาณ4
อ๋อ
ทุ่ม
ประมาณ4 ทุ่มเนาะ อยู่ตรงด้านข้างของตลาดศรีตรังนะครับตรงประตูทางออก มอหาดใหญ่นะ ตลาดนี้มีของอร่อยเยอะนะครับหลายที่หลายร้านเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบอีกหนึ่งเมนูกินง่ายๆปกติถ้าแบบ เอาแต่แบบไข่อย่างเดียวไม่เอาข้าวนี่มีไหม ได้เหมือนกันใช่ไหมอ๋อก็คือใครอยากได้เป็นกับข้าวก็ได้นะครับ หอมเลยบอกเลยทุกคนตอนนี้นะถ้าแบบ โทรศัพท์ทุกคนแบบรับกินได้นะผมบอกเลยตุยมีคำเดียวเลยว่าตุยแน่หอมมากแล้วดูครับเครื่องเขาแต่ละอย่างนี่แบบดูนะ โอ้โหดูครับ ไว้เดี๋ยวมีโอกาสจะมาถ่ายแบบตอนนี้เครื่องเขาเยอะแบบเต็มๆอีกทีหนึ่งนะนี่คือเขาขายหมดไปแล้วฝนตกๆแบบนี้ขายดีด้วย นะครับ ดูร้านเขาก็สะอาดสะอ้านนะ นี่ สุดยอดเลยจริงๆนี่ครับ ข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่ครับผม25 บาทนะ นี่ เวิร์บโอ้โหดู นี่คือใส่ซอสเรานี่ครับ มีทาคุมิมีแม็กกี้มีซอสฝาเขียวมีพริกไทยแล้วมีซอสพริกซอสมะเขือเทศนะ ครบเลยครับนี่ไง ราดพอเป็นพิธีนะ เพราะจริงๆข้าวไข่เจียวเนี่ยผมก็ไม่ชอบว่าใส่อะไรมากมายอะแต่ว่า มันก็ขาดไม่ได้นะพวกซอสมะเขือเทศ ซอสพริกอะไรแบบเนี้ย ใส่พริกไทยอีกนิดนึง โอเคครับผม เรียบร้อย นี่ดูครับ กล่องนี้35ครับเพราะว่าผมเพิ่มไข่ไปด้วยนะเอาให้แบบจุกๆไปเลยครับนี่แวะเวียนมาได้ครับที่ตลาดศรีตรังครับขอบคุณมากครับที่ตามชมครับ